ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Lexus LX ปี สองพันยี่สิบห้า SUV หรูขนาดใหญ่ที่ยังคงรักษาชื่อเสียงในด้านความหรูหรา พละกำลังและสมรรถนะออฟโรด Lexus ได้นำสิ่งที่เป็น SUV ระดับพรีเมียมอยู่แล้วมายกระดับขึ้นอีกขั้นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้นหากคุณกำลังมองหา SUV หรูที่สามารถขับไปได้ทั้งในเมืองและลุยเส้นทางธรรมชาติโดยไม่สะดุด รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน ภายนอกของ Lexus LX สองพันยี่สิบห้า นั้นโดดเด่นและสง่างามมาพร้อมกระจังหน้าสปินเดิลขนาดใหญ่ที่ผสานเข้ากับกันชนหน้าได้อย่างลงตัว ลวดลายใหม่ของกระจังหน้าดูสะอาดตาและหรูหรามากขึ้น ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดแบบ สาม ดวงพร้อมไฟเลี้ยวแบบเรียงลำดับ ด้านหน้าของรถให้ความรู้สึกดุดันแต่ยังคงความพรีเมียม ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจน ให้ความรู้สึกทรงพลังโดยไม่มากเกินไป ด้านข้างของตัวรถโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วในรุ่นท็อปรูปร่างโดยรวมผสมผสานความหรูหรากับการใช้งานได้อย่างลงตัว เส้นสายตัวถังไหลลื่นไปสู่ท้ายรถที่ออกแบบอย่างบรรจง ตกแต่งด้วยโครเมียมบริเวณรอบหน้าต่างและมือจับประตูเพิ่มความหรูหรา Lexus ได้ปรับปรุงรูปทรงให้ลู่ลมมากขึ้น ลดแรงต้านอากาศโดยไม่เสียความเป็นรถสายลุย ด้านท้ายมาพร้อมแถบไฟเลดเต็มความกว้างและฝากระโปรงท้ายที่สามารถเปิดได้โดยไม่ต้องใช้มือ ดีไซน์เรียบหรูและดูเป็น Lexus อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ LX สองพันยี่สิบห้า คือคำจำกัดความของคำว่า หรูหรา ตัวห้องโดยสารกว้างขวางและตกแต่งอย่างประณีต เบาะหนัง semi aniline พร้อมลวดลายการเย็บที่สวยงามตกแต่งด้วยลายไม้แท้แบบ open pore แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่ทันสมัย มาพร้อมหน้าจอคู่ตรงกลาง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วด้านบน และหน้าจอควบคุมระบบแอร์และระบบออฟโรดขนาด เจ็ด นิ้วด้านล่างรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและ Lexus ได้ยกเลิกการใช้ทัชแพดแล้วเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอสัมผัสที่ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น เบาะหน้าให้ความสะดวกสบายสูงสุด มาพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและฟังก์ชันนวดเบาะแถวที่ สอง นุ่มสบายเช่นกันพร้อมตัวเลือกเบาะกัปตันและระบบความบันเทิงสำหรับเบาะหลัง เหมาะกับการเดินทางใกล้เบาะแถวที่ สาม สามารถพับไฟฟ้าได้ แม้จะไม่กว้างขวางที่สุดในกลุ่ม แต่ก็เหมาะกับเด็กหรือการเดินทางระยะสั้น พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง ฝากระโปรงท้ายแบบแยกของรุ่นก่อนถูกแทนที่ด้วยฝาท้ายชิ้นเดียวที่ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรง LX สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่ขนาด สามจุดห้า ลิตรแทนที่เครื่องยนต์ วี แปด รุ่นเดิมแม้ขนาดเครื่องจะเล็กลงแต่ให้พละกำลังถึง สี่ร้อยเก้า แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดส่งผลให้การส่งกำลังนุ่มนวลขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยไม่ลดสมรรถนะในการลากจูงหรือการลุยทางทุรกันดาร SUV รุ่นนี้ยังสามารถลากจูงได้ถึง แปดพัน ปอนด์มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และระบบช่วยออฟโรดครบชุดเช่น Cruise Control Multi Terrain Select และ Diff Lock ไฟฟ้าด้านหลัง การขับขี่ของ LX ให้ความรู้สึกราวกับขับรถซีดานหรูที่สามารถลุยได้จริง บนถนนให้ความเงียบและนุ่มนวลจากการปรับจูนช่วงล่างใหม่และการเก็บเสียงที่ดีขึ้น เมื่อลงออฟโรดรถให้ความคล่องตัวเกินคาดสำหรับขนาดตัว สามารถไต่หินหรือฝ่าทางวิบากได้อย่างมั่นใจ Lexus แสดงให้เห็นว่าพวกเขาให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของความสบายและสมรรถนะอย่างแท้จริง ด้านราคานั้น Lexus LX สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นที่มาพร้อมอุปกรณ์หรูและระบบความปลอดภัยแบบครบครัน หากขยับไปที่รุ่นพรีเมียมและ luxury ราคาจะอยู่ราว สามจุดหก ถึง สามจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป Ultra Luxury ที่ตัดเบาะแถวที่ สาม ออกและเพิ่มเบาะหลังแบบผู้บริหาร พร้อมคอนโซลกลางที่มีหน้าจอควบคุมและตู้เย็น ราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านบาทเป็นราคาที่สูงก็จริงแต่คุณจ่ายเพื่อความหรูความเป็นเอกลักษณ์และสมรรถนะที่แท้จริง และนี่คือบทสรุปของรีวิว Lexus LX ปี สองพันยี่สิบห้า SUV หรูที่ไม่ได้แค่มีโลโก้หรูแต่พิสูจน์ตัวเองได้ทั้งบนถนนและทางลุย คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบคู่ และ SUV รุ่นนี้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณไหม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถลึกๆแบบนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า